หนึ่ง คิดยินดีเมื่อผู้อื่นได้ดี มีความสุข ไม่มีความอิจฉาริษยา โดยไม่มีความรู้สึกริษยา หรือตระวนกระวายใจแม้แต่น้อย เมื่อเห็นคนอื่นเจริญก้าวหน้า ได้รับคำชื่นชม ได้ลาภยศ หรือมีความสุข เรากลับรู้สึกพลอยยินดีด้วย เหมือนเป็นความสุขของเราเอง เมื่อเขาได้รับความรู้สึกที่ดีได้จากเรา เขาก็จะไม่คิดข่ม คิดที่จะแกล้งเอาชนะให้เราเจ็บใจ มองเราเป็นคู่แข่งที่ต้องหาโอกาสไม่ให้เรามีโอกาสมาเทียบเสมอได้ และเป็นมิตรที่ดีต่อเรา ไม่คิดว่าเราเป็นศัตรู สอง ก่อนจะทำอะไร ให้คิดถึงผลที่จะตามมาทั้งต่อตนเองและผู้อื่น การคิดถึงผลที่จะตามมาก่อนการกระทำเป็นการฝึกสติและปัญญา เพื่อให้เราสามารถเลือกที่จะสร้างกรรมดี และหลีกเลี่ยงกรรมไม่ดี ซึ่งจะส่งผลต่อความสุขและความทุกข์ในชีวิตของเราเอง และยังส่งผลกระทบต่อผู้อื่น รวมถึงสังคมโดยรวมด้วย เช่น เมื่อมีรถขอทางเข้ามาเลนเรา เราจะตัดสินใจให้ทางเขาโดยคิดเสียว่า เขาอาจจะเข้าช่องผิดทางหรือเปลี่ยนใจในทางที่จะไปโดยกระทันหันด้วยสาเหตุสำคัญบางประการ แต่ถ้าเราแกล้งหรือไม่ให้ ผลที่ตามมาอาจจะนำไปสู่การทะเลาะ ทำร้ายกันอย่างสาหัส สร้างความอับอาย ความยุ่งยากเสียเวลา การเกิดอุบัติเหตุ ซึ่งเป็นผลร้ายต่อตนเองและผู้ร่วมใช้ถนนท่านอื่นๆได้ สาม ไม่มีใครไม่มีความทุกข์ ความทุกข์เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับทุกคนและทุกสิ่ง ไม่ว่าจะเป็นความเจ็บปวดทางใจ อารมณ์เศร้าโศก ความกังวล ความผิดหวัง หรือการพลัดพรากจากสิ่งที่รัก ทั้งหมดนี้ล้วนเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตที่เราทุกคนต้องเผชิญ ไม่มีใครสามารถหลีกหลีกความทุกข์ได้พ้นอย่างสิ้นเชิง เพราะสรรพสิ่งในโลกล้วนเปลี่ยนแปลง ไม่คงที่ และไม่เป็นไปตามความปรารถนาของเราเสมอไป ไม่ใช่โลกนี้มีเพียงเราที่โชคร้าย เราต้องฟันฝ่าในจุดนี้ไปให้ได้ ผู้อื่นที่เป็นยิ่งกว่าเราเขายังสู้ จนผ่านจุดนี้ไปได้ เราก็ทำได้เช่นกัน